สำหรับผู้ที่ใช้งาน LVM ไม่ว่าจะเป็นบน Storage แบบใดนั้น จะทำให้ไม่สามารถ Snapshot ได้เลย แต่ใน Proxmox VE เก้าจุดศูนย์ เป็นต้นมาทาง Proxmox ได้ทำการแก้ไขปัญหาดังกล่าว ส่วนหนึ่งก็ทำขึ้นสำหรับผู้ที่ยังใช้งาน F C SAN อยู่ เพราะทางเลือกในการใช้ Block Storage ผ่าน F C SAN แบบแชร์นั้น มีเพียง Clustered LVM เพราะว่าทำให้ถึงแม้ว่าท่านจะใช้ LVM ก็สามารถใช้งาน Snapshot ได้ ยังผลให้ท่านสามารถสำรองข้อมูล Guest O S ของท่านได้ ผ่าน สาม Third Party Backup Software วันนี้เราเลยนำท่านไปดูวิธีการตั้งค่า เพื่อให้สามารถทำการ Snapshot ได้
วิธีการเปิดใช้งานง่ายมาก เพียงแค่ท่านเข้าไปที่ Data Center และ Storage
หลังจากนั้นเลือก LVM ที่ท่านต้องการ
เลือก Edit คลิกปุ่ม Checkbox Advanced แล้วทำการ Checkbox Allow Snapshot as Volume Chain แล้วคลิกโอเค เลือก V M ไปที่เมนู Hardware แล้วเลือก Hard Disk ให้ทำการคลิกปุ่ม Disk Action เลือก Move Storage
ทำการเลือก Target Storage ที่เปิด Allow Snapshots as Volume Chain ไว้ เลือก File Format เป็น คิว คลาวด์ ทู แล้วคลิกปุ่ม Move Disk
รอจนกว่าระบบจะสำเร็จ
ตัวอย่างการทำ Snapshot V M บน Proxmox ให้เลือก V M และไปที่เมนู Snapshot
คลิกปุ่ม Take Snapshot จากนั้นระบุชื่อ บวกรายละเอียด Snapshot จากนั้นคลิกปุ่ม Take Snapshot
เท่านี้ก็สามารถใช้งาน Snapshot V M ได้แล้วนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อไม่พลาดเทคนิคใหม่ๆของ Proxmox ครับ